สวัสดีค่ะเด็กๆคะ เหมือนเคยนะคะมาเจอกับครูตุ้มอีกแล้ว หน่วยฤดูหรรษาวันที่2แล้วนะคะ วันที่2แล้วจะเป็นเรื่องของฤดูฝนค่ะ เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะฤดูฝน สภาพอากาศของฤดูฝนเป็นอย่างไรคะ แบบนี้นะคะ จะมีเมฆครึ้ม ไม่ค่อยมีแสงแดดมาก บางวันทำไมคะ ร้อนอบอ้าวและมีฝนตกนะคะ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝน ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของฤดูฝนค่ะ ทีนี้ เรามาดูว่า ประโยชน์ของฤดูฝน เป็นมีอย่างไรบ้าง ประโยชน์ของฤดูฝนดูสิคะ ทำให้ทำไมคะ พื้นดินชุ่มชื้น ปลูกพืชได้เจริญเติบโตนะคะ อันนี้คือข้อดีของ ฤดูฝน ฝนตกเยอะมีน้ำมากมายทำให้ชาวนาปลูกข้าวได้ตรงตามฤดู นะคะ แล้วก็ยังทำไมคะ มีน้ำ ในแม่น้ำมีแม่น้ำขึ้นเยอะมากนะคะ มีน้ำในแม่น้ำในคลองเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ เกษตรกร ค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของฤดูฝน แล้วทีนี้มาดูนะคะว่าโทษของฤดูฝน มีอย่างไรบ้าง โทษของฤดูฝนเด็กๆตอบสิคะ มีอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ถ้าฝนตกเยอะๆเป็นอย่างไร น้ำท่วมใช่ไหมคะ ฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้เกิดอะไรคะ ทำให้เกิดดินยุ่ยใช่ไหมคะ หน้าดินยุ่ยดินสไลด์ทำให้เกิดอะไรคะ ดินโคลนถล่มนะคะ เกิดวาตภัยได้ฤดูฝน วาตภัยที่ทำไมคะ เป็นพายุนะคะ พายุหรือ เขาเรียกว่า อะไรนะคะ เขาเรียกว่า วาตภัยที่เกิดก่อนที่ฝนจะตกนะคะ พายุต่างๆทำที่นำฝนมาตกแต่ก่อนจะตกจะมีลมกันโชกแรงอย่างเงี้ย บางทีก็เกิดอันตรายกับมนุษย์ได้นะคะ อันนี้คือโทษของฤดูฝนค่ะ